ห้ามทำเด็ดขาด เตือน เจ็ด ข้อห้ามและวิธีป้องกันฟ้าผ่าแบบถูกต้อง และเทคนิคเอาตัวรอดง่ายๆ แต่ได้ผลจำให้ขึ้นใจ โดยทั่วไปมักจะไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือช่วยตรวจวัดความเสี่ยงของการเกิดฟ้าผ่า แต่มีวิธีการสังเกตสัญญาณความเสี่ยง โดยหากแต่มีเมฆฝนฟ้าคะนองอยู่บนเหนือศีรษะแล้ว ปรากฏว่าเส้นขนบนผิวหนังลุกชันขึ้น หรือเส้นผมบนศีรษะลุกตั้งขึ้น แสดงว่ากำลังเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า หรือหากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองใกล้ตัว ในระยะประมาณ สิบหก กิโลเมตร แล้วมีฟ้าแลบหรือฟ้าผ่า และได้ยินเสียงฟ้าร้องหลังฟ้าแลบน้อยกว่า สามสิบ วินาที แสดงว่าอยู่ใกล้เขตเสี่ยงฟ้าผ่า ต้องเพิ่มความระมัดระวัง วิธีป้องกันตัวให้ปลอดภัยจากฟ้าผ่ามีข้อแนะนำดังนี้ หนึ่ง หากอยู่ในที่โล่งให้หาที่หลบที่ปลอดภัย เช่น อาคารขนาดใหญ่ แต่อย่าอยู่ใกล้ผนังอาคาร ประตูและหน้าต่าง หรือควรหลบในรถยนต์ที่ปิดกระจกมิดชิด แต่อย่าสัมผัสกับตัวถังรถ และควรนั่งกอดอกหรือวางมือบนตัก สอง หากหาที่หลบไม่ได้ ให้หมอบนั่งยองๆ ให้ตัวอยู่ต่ำที่สุดโดยแนบมือทั้งสองข้างติดกับเข่า แล้วซุกศีรษะเข้าไประหว่างเข่า ส่วนเท้าให้ชิดกันหรือเขย่งปลายเท้า เพื่อลดพื้นที่สัมผัสกับพื้นให้น้อยที่สุด แต่อย่านอนหมอบกับพื้น เพราะกระแสไฟฟ้าอาจวิ่งมาตามพื้นได้ สาม อย่ายืนหลบอยู่ใต้ต้นไม้สูง และบริเวณใกล้เคียงกับต้นไม้ หรืออยู่ในที่สูงและใกล้ที่สูงที่สำคัญอย่ากางร่ม สี่ เมื่อสังเกตได้ว่าบริเวณที่อยู่เกิดการฟ้าแลบ ควรถอดอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าออกให้หมด เพราะฟ้าอาจผ่าลงที่เสาไฟฟ้าหรือสายไฟฟ้า ทำให้กระแสไฟฟ้ากระชากเครื่องใช้ไฟฟ้า อาจทำให้เสียหายได้ และควรดึงเสาอากาศของโทรทัศน์ออก เพราะหากฟ้าผ่าที่เสาอากาศบนหลังคาบ้านอาจวิ่งเข้าสู่โทรทัศน์ได้ ห้า หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับโลหะทุกชนิดเนื่องจากโลหะเป็นตัวนำไฟฟ้าและอย่าอยู่ใกล้สายฟ้า หก หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำ เพราะเป็นตัวนำไฟฟ้า เจ็ด ควรเตรียมไฟฉายไว้ส่องดูทาง เพราะอาจเกิดไฟดับหรือไฟไหม้ได้ กรณีที่อยู่ที่โล่งแจ้ง หาที่หลบไม่ได้ ควรนั่งยองๆเท้าชิด มือปิดหู เพื่อป้องกันเสียง เขย่งปลายเท้าอย่างนอนราบ เพื่อลดความเสี่ยงกรณีกระแสไฟฟ้าตามมากับพื้น ถ้านั่งลดอันตรายจากฟ้าผ่า อย่างไรก็ตามนะคะ การเกิดฟ้าผ่านั้นจะมีสัญญาณเตือนให้เราได้รู้ก่อน นั่นก็คือเราจะรู้สึกขนตั้ง ผมตั้ง ขนลุกขึ้นมาก่อนราวๆ สิบถึงสิบห้า วินาที ก่อนฟ้าผ่า การป้องกันเหตุฟ้าผ่าด้วยวิธีการง่ายๆ คือคุณต้องยืนขาชิดกัน นั่งยองๆ และไม่พิงวัตถุใดๆทั้งสิ้น หากคุณยืนด้วยท่าทางดังกล่าว คุณรอดแน่นอน และต่อให้มีสนามไฟฟ้าที่เกิดจากการฟ้าผ่ามากมายเพียงใด คุณก็ไม่โดนดูด เราอาจจะเคยเห็นว่าเมื่อฟ้าผ่าแล้วทำไมฝูงวัว ฝูงควาย ถึงตายยกฝูง ซึ่งสนามไฟฟ้าที่เกิดจากการฟ้าผ่าจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเหยียบพื้นดินเป็น สอง จุดหรือ สี่ จุด ซึ่งพวกนี้มีสี่ขา จึงทำให้รับผลกระทบจากการฟ้าผ่า อันตรายของฟ้าผ่าไม่ได้เกิดจากการฟ้าผ่า แต่อันตรายของฟ้าผ่าอยู่ที่ฟ้าผ่าแล้วกระแสไฟฟ้าวิ่งลงดิน ซึ่งจะวิ่งลงไปแล้วแผ่ออกในลักษณะคล้ายๆกับรากของต้นไทร และเมื่อฟ้าผ่าเข้าไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่มีรากแผ่อยู่ด้านล่างผิวดิน กระแสไฟฟ้าจะแผ่ออกไปโดยรอบบริเวณนั้นๆ หากฟ้าผ่ามาที่ต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง ผู้ที่อยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ในระยะ ห้า เมตร จะมีโอกาสเสียชีวิตได้ และที่สำคัญ เหตุฟ้าผ่านั้นไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงฝนฟ้าคะนองเท่านั้น กลางแจ้ง แดดร้อน ฟ้าก็สามารถผ่าได้เช่นกัน ทั้งนี้ฟ้าผ่าเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่สามารถคาดเดาได้ จึงไม่รู้ว่าจะผ่าลงมาตอนไหน ถึงแม้การทดสอบว่าโทรศัพท์มือถืออาจไม่สามารถเป็นสื่อให้สายฟ้าผ่าลงมาได้ก็ตาม แต่เราก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้งานในขณะฝนตกจะดีกว่า ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง นี่เป็นวิธีป้องกันและลดความเสี่ยง เพราะหากพลาดแม้แต่ครั้งเดียว เราอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาแก้ไขแน่ๆ การถูกฟ้าผ่าอาจฆ่าชีวิตเราก็เป็นได้ ห้ามทำเด็ดขาด เตือน เจ็ด ข้อห้ามและวิธีป้องกันฟ้าผ่าแบบถูกต้อง และเทคนิคเอาตัวรอดง่ายๆ แต่ได้ผลจำให้ขึ้นใจ โดยทั่วไปมักจะไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือช่วยตรวจวัดความเสี่ยงของการเกิดฟ้าผ่า แต่มีวิธีการสังเกตสัญญาณความเสี่ยง โดยหากแต่มีเมฆฝนฟ้าคะนองอยู่บนเหนือศีรษะแล้ว ปรากฏว่าเส้นขนบนผิวหนังลุกชันขึ้น หรือเส้นผมบนศีรษะลุกตั้งขึ้น แสดงว่ากำลังเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า หรือหากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองใกล้ตัว ในระยะประมาณ สิบหก กิโลเมตร แล้วมีฟ้าแลบหรือฟ้าผ่า และได้ยินเสียงฟ้าร้องหลังฟ้าแลบน้อยกว่า สามสิบ วินาที แสดงว่าอยู่ใกล้เขตเสี่ยงฟ้าผ่า ต้องเพิ่มความระมัดระวัง วิธีป้องกันตัวให้ปลอดภัยจากฟ้าผ่ามีข้อแนะนำดังนี้ หนึ่ง หากอยู่ในที่โล่งให้หาที่หลบที่ปลอดภัย เช่น อาคารขนาดใหญ่ แต่อย่าอยู่ใกล้ผนังอาคาร ประตูและหน้าต่าง หรือควรหลบในรถยนต์ที่ปิดกระจกมิดชิด แต่อย่าสัมผัสกับตัวถังรถ และควรนั่งกอดอกหรือวางมือบนตัก สอง หากหาที่หลบไม่ได้ ให้หมอบนั่งยองๆ ให้ตัวอยู่ต่ำที่สุด โดยแนบมือทั้งสองข้างติดกับเข่า แล้วซุกศีรษะเข้าไประหว่างเข่า ส่วนเท้าให้ชิดกันหรือเขย่งปลายเท้า เพื่อลดพื้นที่สัมผัสกับพื้นให้น้อยที่สุด แต่อย่านอนหมอบกับพื้น เพราะกระแสไฟฟ้าอาจวิ่งมาตามพื้นได้ สาม อย่ายืนหลบอยู่ใต้ต้นไม้สูง และบริเวณใกล้เคียงกับต้นไม้ หรืออยู่ในที่สูงและใกล้ที่สูงที่สำคัญ อย่ากางร่ม สี่ เมื่อสังเกตได้ว่าบริเวณที่อยู่เกิดการฟ้าแลบ ควรถอดอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าออกให้หมด เพราะฟ้าอาจผ่าลงที่เสาไฟฟ้าหรือสายไฟฟ้า ทำให้กระแสไฟฟ้ากระชากเครื่องใช้ไฟฟ้า อาจทำให้เสียหายได้ และควรดึงเสาอากาศของโทรทัศน์ออก เพราะหากฟ้าผ่าที่เสาอากาศบนหลังคาบ้านอาจวิ่งเข้าสู่โทรทัศน์ได้ ห้า หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับโลหะทุกชนิด เนื่องจากโลหะเป็นตัวนำไฟฟ้าและอย่าอยู่ใกล้สายฟ้า หก หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำ เพราะเป็นตัวนำไฟฟ้า เจ็ด ควรเตรียมไฟฉายไว้ส่องดูทาง เพราะอาจเกิดไฟดับหรือไฟไหม้ได้ กรณีที่อยู่ที่โล่งแจ้ง หาที่หลบไม่ได้ ควรนั่งยองๆเท้าชิด มือปิดหู เพื่อป้องกันเสียง เขย่งปลายเท้าอย่างนอนราบ เพื่อลดความเสี่ยง กรณีกระแสไฟฟ้าตามมากับพื้น ท่านั่งลดอันตรายจากฟ้าผ่า อย่างไรก็ตามนะคะ การเกิดฟ้าผ่านั้นจะมีสัญญาณเตือนให้เราได้รู้ก่อน นั่นก็คือเราจะรู้สึกขนตั้ง ผมตั้ง ขนลุกขึ้นมาก่อนราวๆ สิบถึงสิบห้า วินาที ก่อนฟ้าผ่า การป้องกันเหตุฟ้าผ่าด้วยวิธีการง่ายๆ คือคุณต้องยืนขาชิดกัน นั่งยองๆ และไม่พิงวัตถุใดๆทั้งสิ้น หากคุณยืนด้วยท่าทางดังกล่าว คุณรอดแน่นอน และต่อให้มีสนามไฟฟ้าที่เกิดจากการฟ้าผ่ามากมายเพียงใด คุณก็ไม่โดนดูด เราอาจจะเคยเห็นว่าเมื่อฟ้าผ่าแล้วทำไมฝูงวัวฝูงควาย ถึงตายยกฝูง ซึ่งสนามไฟฟ้าที่เกิดจากการฟ้าผ่าจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเหยียบพื้นดินเป็นสองจุดหรือสี่จุด ซึ่งพวกนี้มีสี่ขา จึงทำให้รับผลกระทบจากการฟ้าผ่า อันตรายของฟ้าผ่าไม่ได้เกิดจากการฟ้าผ่า แต่อันตรายของฟ้าผ่าอยู่ที่ฟ้าผ่าแล้วกระแสไฟฟ้าวิ่งลงดิน ซึ่งจะวิ่งลงไปแล้วแผ่ออกในลักษณะคล้ายๆกับรากของต้นไทร และเมื่อฟ้าผ่าเข้าไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่มีรากแผ่อยู่ด้านล่างผิวดิน กระแสไฟฟ้าจะแผ่ออกไปโดยรอบบริเวณนั้นๆ หากฟ้าผ่ามาที่ต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง ผู้ที่อยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ในระยะ ห้า เมตร จะมีโอกาสเสียชีวิตได้ และที่สำคัญ เหตุฟ้าผ่านั้นไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงฝนฟ้าคะนองเท่านั้น กลางแจ้ง แดดร้อน ฟ้าก็สามารถผ่าได้เช่นกัน ทั้งนี้ฟ้าผ่าเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่สามารถคาดเดาได้ จึงไม่รู้ว่าจะผ่าลงมาตอนไหน ถึงแม้การทดสอบว่าโทรศัพท์มือถืออาจไม่สามารถเป็นสื่อให้สายฟ้าผ่าลงมาได้ก็ตาม แต่เราก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้งานในขณะฝนตกจะดีกว่า ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง นี่เป็นวิธีป้องกันและลดความเสี่ยง เพราะหากพลาดแม้แต่ครั้งเดียว เราอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาแก้ไขแน่ๆ การถูกฟ้าผ่าอาจฆ่าชีวิตเราก็เป็นได้